สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ เป็นภารกิจของมิ่งฟ้าค่ะ อี พี นี้นะคะ มิ่งฟ้าจะมาเป็นผู้จัดการให้กับพี่แนทค่ะ มาติดตามกันนะคะว่าคลิปนี้ อี พี นี้จะสนุกยังไงบ้าง ตอนนี้เราสองคนนะคะ อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะ มิ่งฟ้าเป็นผู้จัดการให้กับคุณแนทจุตินัทนะคะ
ตอนนี้เขามาเป็นนอกจากผู้จัดการก็เป็นเมียให้ด้วยก็เป็นเมียให้ด้วยนะคะ
ใช่ เพราะเราจะได้กันเองแล้ว เนื่องจากว่าผู้ชายอ่ะ มันเจ้าชู้
ผู้ชายมันเจ้าชู้เพราะฉะนั้นผู้หญิงอ่ะไม่เจ้าชู้
มันน่าเบื่อ ก็ได้กันเองสิ <laughs> ทำไมแม่ต้องเป็นอุปสรรคของเราสองคน
ใช่แล้ววันนี้นะคะนางอ่ะพามาเลทด้วยจะบอกให้
เลทอะไรเขาเรียกว่าตรงเวลาเป๊ะจ้านางจะต้องแบบมาก่อนเวลา แต่นี่จะเป็นคนที่แบบเป๊ะคือแบบ ขึ้นเครื่องขึ้น
อืม
บ่ายโมงเราก็ต้องเดินเข้าเครื่องบ่ายโมงแต่นางก็จะแบบว่ามาเที่ยงครึ่งเที่ยงสี่สิบห้าอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ไม่หรอกประเด็นคือนางกลัวตกเครื่องแล้วก็นางไม่ได้กินข้าวนางหิวแต่ถ้าเกิดนางรีบเดินนางวิ่งอย่างเงี้ยนางกลัวนางเป็นลม
อืม ใช่แล้วคือคือไม่ คือไม่อยากคือไม่อยากวิ่งไงเพราะวิ่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะต้องมานั่งแบบว่า cardio อีกรอบหนึ่งไงทั้งๆที่ cardio มาแล้ว
ไม่เป็นไรจะได้เอาผอมอีกลีนอีกไงจ๊ะที่รักใช่ไหม ไปติดตามกันนะคะว่าโพแล้ว ไปติดตามกันนะคะว่าในการเป็นผู้จัดการของมิ่งเนี่ยจะสนุกขนาดไหนเตรียมตัวไปดูกันเลยค่ะ
มามาดใหม่
เมียฉันเก่งถือกระเป๋า
เมียโทรศัพท์ในกระเป๋าอ่ะ
สองใบเลย ให้มันรู้ ถือกระเป๋าออกกำลังกายแข็งแรงกว่าอีก
เมียจ๋า
ใช่ค่ะ วันนี้อุ้ยวันนี้เก่งจังดูสิ
มีผู้ชายด้วยใช่
ดูเมียดิฉันนะคะโอ้โห แข็งแรง ถือกระเป๋าให้สามีด้วยเก่งจัง
ให้มันรู้จ้ะ
เอ้ย thank you ค่ะเมียค่ะ น่ารักสุดๆ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะรู้สึกว่า เห็นโปรแกรมการ
การทำงาน
ปรับเปลี่ยนใหม่ ก็เริ่มรู้สึกว่าจะนอยอีกแล้วค่ะ เพราะว่า
ไม่น้อยค่ะ
โปรแกรมการ cardio ดิฉันต้อง cardio เช้าและเย็น เช้าหกสิบนาทีเย็นอีกสามสิบนาที แต่สารอาหารก็ยังคงเท่าเดิม
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้กินข้าวบนเครื่อง
ไม่ได้สารอาหารเลยค่ะ ไก่บางเฉียบเลยค่ะ
ก็คือยังไม่ถึงเดี๋ยวพาไปซื้อไข่ต้มแล้วก็อกไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจ้าของร้านจะพาไปกินไข่ต้มที่เซเว่น
<laughs> เลี้ยงไข่ต้มแล้วก็อกไก่
แล้วก็ซื้ออกไก่ที่เซเว่น
ส่วนอะไรที่เป็นอาหารดีๆ อร่อยๆ เดี๋ยวมิ่งจัดการเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหารแอบแซบค่ะ
กินปลากันค่ะ อยากกินไม่ได้เลย ได้เห็นไหม หืมไส้ทอดอยากกินมากกินไม่ได้
เอาไส้ทอดหนึ่งที่ค่ะ
ฉัน
ได้ตังค์หมด
อะไรที่
ใช่ค่ะ
อะไรที่ ฮะไส้ตันหมด
ฮะ โม <laughs> โอเค
อะไรที่ฉันกินไม่ได้เธอกินอย่างนี้เหรอ
เราแกล้งเขาไม่สำเร็จ
มีเอาไข่ได้ไหมคะ
วิตำลาวแท้ๆพริกเม็ดเดียวได้ไหมคะ
เอามีไข่ทอดใช่ไหมคะไข่เจียว
ไข่ไข่เจียวนี่ครับ
พี่แต่พี่เจียวใส่น้ำค่ะ เจียวใส่น้ำ เจียวฮะเห็นไหม
ฮะ
เจียวใส่น้ำ
ใช่ไม่ใส่น้ำมัน
ใช่ ไม่ใส่น้ำมันเจียวเจียวเจียวทุยเจียวใส่น้ำเปล่านะคะ
เดี๋ยวครับไข่เจียวธรรมดานะครับ
จะ
ค่ะไม่ต้องใส่ไม่ต้องปรุงรสเลย
เอาเป็น จะเอาสี่ฟองนะคะ
หิวแล้ว เอาสามชั้นทอดค่ะ
แล้วดูมันสั่งแต่ละอย่าง โอ้ น่าสงสารทำไมมันดับอย่างนั้นเรา
น่าสน
เอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยค่ะ
สามจาน
มือสั่นเมื่อกี้จะถามว่าฉันสวยไหมปลาสวยไหม
มาสวยไหมวะซ่าน
ปลาสวยไหม ร้อยห้าโอเคประมาณนี้
เรื่องเยอะ
ใช่มาแล้วค่ะไข่ไข่ใช่มาแล้วไข่แบบไม่มีน้ำไข่นัวน้ำ
อะไรก็ไม่รู้
อ่า ใช่ค่ะอันนี้สี่ฟองไข่ค่ะ
เมนูอะไรคะแนะนำสิ ไข่อะไร
ไข่ไข่ละลายในน้ำ
ไข่อะไรนะไข่คนน้ำไม่ใส่น้ำมันไม่ปรุง
ไข่คนน้ำก็มีอยู่ ไม่ใส่น้ำมันไม่ปรุง
ไม่ต้องกินคนทำบอก
ไม่ต้อง
เดี๋ยวจะหาว่าใจร้าย
อุ้ย อันอันอันนี้ฉันกินไม่ได้แต่ปลากินได้แต่ต้องชั่ง
เดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายแล้วก็มีเมนูดีๆมีปลานึ่งให้เขากินเดี๋ยวจะหาว่าใจร้าย
จริงๆก็ใจร้ายแต่แรกเลย
ไม่ น้องมาหาใคร น้องมาหาพี่มิ่งเหรอ
ครับครับใช่ครับผม ครับ
น้องมาหาใครมาหาคนนี้หรือคนนี้ คนไหนไหนแอบบอกแอบบอก มาหาคนไหนคนนี้หรือคนนู้น คนไหนนะ คนไหนชี้ดิแอบชี้แอบชี้แล้วปิดไว้ไม่ให้ใครเห็น
ร้องไห้นะป้าเสียใจนะ
ปิดไว้ปิดไว้คนไหน ชี้ชี้ชี้คนไหน ไงชี้ได้
ป้าเสียใจนะรู้ยัง
คนไหนปิดไว้ไม่ให้ใครเห็น ป้าปิดไว้ป้าปิด ป้าปิดไว้ป้าปิด ชี้คนไหน คนไหน เอาคนนี้ชี้ใหม่ชี้ใหม่ชี้ใหม่แล้วคนไหนนะเอาคนนี้โอเค
เอ่อบ้านเลขที่แปดแปดทับหนึ่งเก้าเก้าจ้ะ
นี่ต้องหอมหอมหนึ่งครั้งหอมหนึ่งครั้งหอม อือหื
จ้ะ
อ
อย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
โกรธนะ โกรธเลย ไม่ ป้าไม่ได้ทำอย่างนี้กับป้าไม่ได้ ไม่ได้เลย
ให้ป้าหอมบ้างให้ป้าหอมหอมป้าหอมไม่หอม
ป้าเสียใจมากเลย เทปเหรอคะไม่ใส่ถุงเหรอคะ ใส่ถุงไหมคะ ใส่ถุงไหมคะเดี๋ยวแพทช่วยใส่ อันนี้ติดอะไรอะคะ กันมันขึ้นหรือกันมันโด่ง อ๋อแล้วอันนี้ต้องติดไหมคะไม่ติดนะเออ ต้อง save ดีๆนะกลางคืนโด่งไม่ได้นะ
สวยจังเลยอะเมีย อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของเมียดูแลสามีนะคะ สามีต้องออกไปหาเงิน
เป็น ให้เธอทุกอย่างแล้ว
อื ม เป็นทั้งผู้จัดการ เป็นทั้งช่างทำผม
เหลืออีกอย่างยังอาบน้ำให้
เย่ ใช่ ดูสิ
ห้ามลืมนะ เดี๋ยวเติมสีตา นิดนึง อุ้ยมืออาชีพอ่ะ
เกลียดเลย ลองเรียนสิคะ เนี่ย เฉียวโอเคแล้ว
เนาะเอาเฉียวเนาะเพราะเธอจะเอาเฉียว
เออ อ่าเอาเฉียวแล้วแต่สวยสวยสวยเออ
เฉียวขึ้นไป ปาดขึ้นไปเพราะว่า
นี่แหละ คม
อย่างนี้เรียกว่าโสดไหมคะ เชื่อว่าวันนี้เราเป็นแค่ครูแต่วันข้างหน้าเราจะได้เป็นเมียใช่ไหม เป็น เมียยังตกใจกูเหรอกูเหรอ
เอฟ ซี ตั้งแต่แผ่นแรกเลย
เอฟ ซี ตั้งแต่แผ่นแรกขอถามหน่อยเฮียเป็น เอฟ ซี หนูตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อ่าน่าจะประมาณสักยี่สิบห้า
ตัวเองคิดอะไรกับเขาหรือว่า อะไรนะ คิดนิดหน่อยคิดอะไรกับเขาตัวเองก็ได้เปลี่ยนตัวเองก็จับเองตัวเองก็จับของเขา
โอ๊ยตายตายตาย
เย้
ตอนนี้นะคะ ภารกิจของมิ่งฟ้าก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในการที่มิ่งฟ้ามาเป็นผู้จัดการ
แซ่บมาก
ดูแลเป็นไงบ้าง
ดูแลดีมาก ดีถึงขนาดแบบว่าโอ้ย entertain ลูกค้าแทนกูเลย
โอ้แทบจะขึ้นเวทีแทนอยู่แล้ว
ใช่แล้วอีกนิดเดียวขึ้นโชว์แทนได้เลยค่ะ แล้วก็ดูแลดีเรื่องเอาหงอาหารทุกอย่างเลย
อืมหน้าผมเป็นไง
เลิศมากแซ่บมากผู้ชายแบบ อืมหมายถึงกูนะ
เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำนั่นก็คือขึ้นเตียง นั่นแหละค่ะ
ขึ้นเตียง อยากให้ขึ้นเตียง
โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะขำๆสนุกๆค่ะ แล้วก็
ใช่เป็นไงบ้างคะกับบทบาทในการที่มารับหน้าที่เป็นผู้จัดการสุดแซ่บ
ก่อน ก็คือจริงๆแล้วก็สนุกแหละแต่จริงๆก็มีทั้งบทโหดด้วยนะ
เออ
บางคนเกินไปดิฉันก็แบบว่าจริงๆไม่ดิฉันก็แอบดุอยู่นิดนึง
แล้วก็เหนื่อย โอ้
แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอก เพราะว่าเราสนุกแล้วก็ enjoy
แต่แฟนคลับน่ารักมากเลยเนาะแฟนคลับที่นี่แบบบางคนรอมายี่สิบห้าปี
ใช่ แฟนคลับร้านมหานครน่ารักมาก
บอกเลยว่าทุกคนรอ ยี่สิบห้า นาที เอ้ยยี่สิบห้า
เออ
นาทีจุ้ยดึกแล้วนะโม memory เปลี่ยน รอมา ยี่สิบห้า ปี
เออ เพื่อที่จะได้มาเจอในครั้งนี้อย่างนี้
แล้วพอได้เจอยังไง กระโดด
น่ารักมาก เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปนะคะ มื้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
มื้อสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่มื้อสุดท้ายของชีวิตใช่ไหม
ไม่ของวันนี้ค่ะ ของวันนี้
ไข่ต้มไข่ต้มแล้วก็มีอกไก่ค่ะ
เอ อ อืม เป็นกำลังใจให้กับพี่แนทด้วยนะคะ
ไหน
เดี๋ยวอี
ครับ
พี ต่อไปจะถ่ายให้ดูค่ะ ว่าในการฟิตร่างกายของพี่แนทเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะคะ
เป็นไง ครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย